โอเคนะครับ ก็วิดีโอที่ดูเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นการ ปรับประยุกต์นะครับ ในส่วนของงานเกษียณนะครับ ให้ เหมาะสมกับยุคสมัยนะครับ โดยการ ปรับเปลี่ยนนะครับ จากที่เป็นสไลด์ธรรมดาเนี่ย เราก็นำรูปภาพเหล่านี้เนี่ยมา generate เป็นลักษณะของ AI การกอดกันนะครับ ก็ขอบคุณนะครับทุกคนที่สนใจนะครับ แล้วก็คลิปนี้ผมก็ได้ทำในส่วนของวิธีทำต่างๆ ให้ให้ทุกคนได้ดูนะ ก่อนอื่นเลยสิ่งที่เราต้องเตรียมนะครับ อาอย่างแรกเลยที่สำคัญนะครับ ก็คือเป็นรูปภาพนะครับ เราจะเอารูปภาพสอง สองช่วงวัยนะครับ ช่วงบรรจุนะครับ และก็ช่วงของการเกษียณนะครับนำสองภาพนี้เนี่ยมารวมกันนะครับทำให้เกิด ความหมายว่า เหมือนกับลักษณะของการขอบคุณนะครับ ตัวเองในช่วงที่ยัง หนุ่มยังสาวนะครับ จนทำให้เกิดมีมีวันนี้ประมาณนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ ให้เราไปที่แอป Canva ก่อนเลยนะครับ เพื่อที่จะ ทำการ ประกบรูปนะครับสองรูปเข้าด้วยกันนะ ให้เรากดไปที่ Presentation นะครับ หลายคนอาจจะ ใช้โปรแกรมอื่นก็สามารถทำได้นะครับ แต่ผมจะแนะนำเป็นแอป Canva แล้วกันนะครับ เพื่อที่จะให้ ง่ายต่อการ มาแก้ไขทีหลังนะครับ หรือว่าการปรับรูปภาพนะ อ่ะเมื่อเรากด Presentation เสร็จแล้วนะครับ ให้กดที่ Upload นะครับ เพื่อที่จะโหลดรูปภาพนะ อ่ะผมก็ได้โหลดไว้แล้วแหละอ่ะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เอาสองรูปภาพนี้กด Open นะครับ เลือกสองรูปภาพได้เลยนะ หรือว่าใครจะใส่ทีละรูปก็ได้นะ อ่ะผมก็จะเลือกสองรูปภาพเลยละกัน กด Open จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค เมื่อได้แล้วนะครับ ในส่วนของความคมชัดของรูปภาพนะครับ ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับ บางบางส่วนเนี่ย คุณครูบางท่านเนี่ยอาจจะไปถ่ายในส่วนของรูปภาพที่ปริ้นออกมาแล้วนะครับทำให้รูปภาพไม่ชัดเนี่ยเราก็สามารถที่จะใช้ AI อีกตัวหนึ่งนะครับในการ สร้างรูปภาพขึ้นมาใหม่ได้นะครับ เปลี่ยนจากรูปเก่าเป็นรูปใหม่ได้ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะมา เรียนรู้ร่วมกันนะครับ อ่ะเอามาใส่ก่อนนะครับ ในส่วนของรูปนะครับ เราจะต้องดูให้ ให้ดีนะครับ บางทีรูปเนี่ยอาจจะหันซ้ายหันขวานะครับ เราก็ ต้อง ตั้งให้ ให้ดูสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ให้ดูแบบ เหมาะสมกับรูปภาพที่เรามีนะ วัตถุดิบที่เรามีนะครับ ประมาณนี้นะ อันนี้ก็จะเข้าใกล้นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ พยายามให้ไหล่ชนกันนะครับ ก็จะทำให้ รูปภาพจะออกมาเนียนมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ตัวของบุคคลนะครับ ให้เราปรับ ปรับให้เท่ากันนะ กดที่รูปจากนั้นก็กด ปรับได้เลยนะครับ ประมาณนี้ให้ไหล่ชนกัน ประมาณนี้นะครับ เราก็จะได้สองรูปที่มาประกบกันนะครับ แล้วก็มีขนาดตัวที่เท่ากันนะ จากนั้นนะครับให้เราไปที่กดแชร์นะครับ กดดาวน์โหลด ในส่วนของขนาดนะครับก็เลือกหนึ่งได้เลยนะครับ หรือว่าขนาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณหนึ่งพันแปดสิบ นะ ประเภทไฟล์เนี่ยก็เป็น พี เอ็น จี นะครับ กดดาวน์โหลดได้เลยครับ โอเคนะครับ อ่ะเมื่อเราทำการเตรียมรูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับเป็นการเข้าในส่วนของเว็บไซต์ Vidu Studio นะครับ ให้เรากดไปที่ Google นะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า V I D U Studio นะครับ ประมาณนี้นะ ของใครไม่ทันเนี่ยก็อาจจะกด stop ก่อนแล้วก็พิมพ์เข้าไปนะ กด stop วิดีโอก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยพิมพ์นะ ของใครไม่ทันนะครับ กด enter ได้เลยครับ จากนั้นเนี่ย เมื่อเรากด enter แล้วเนี่ย มันก็จะมาที่วิดีโอ Vidu Studio นะครับ ให้เรากดเข้าไป โอเค อ่ะ ตอนนี้ผมได้ทำการล็อกล็อกอิน โอเค อ่ะ ของทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะ ให้กดไปที่ try Vidu นะครับ หรือว่าทดลองใช้ Vidu จากนั้น เว็บไซต์เนี่ยให้เรา เข้าสู่ระบบนะครับ ให้เราใช้เป็น Google นะครับ เพื่อที่จะสะดวกนะครับ กด sign in with Google นะครับ กดเข้าไปได้เลย จากนั้นเนี่ยเมื่อเรากดเข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเข้าในส่วนของเว็บไซต์นะครับ จะสังเกตได้ว่าตรงนี้เนี่ยเป็น แปดสิบ เครดิตนะครับ ฟรี ก็หมายความว่าในหนึ่งบัญชีนะครับ คุณครูจะสามารถที่จะใช้ แปดสิบ เครดิตตัวนี้ในการสร้าง AI ได้นะครับ ในแต่ละรูปภาพนะครับ ก็จะใช้ประมาณ สี่ เครดิตนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะสร้างวิดีโอที่กอดกันได้เนี่ยประมาณ ยี่สิบ วิดีโอนะครับ อ่ะ เมื่อเราเข้ามาอย่างนี้แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ Create Video ครับ จากนั้นจะมีคำว่า Image to Video นะ ให้เรากดที่เพิ่มรูปภาพได้เลยครับ กดเข้าไป จากนั้นให้เราเลือกรูปภาพที่เราได้ทำไว้เมื่อกี้นะครับ เมื่อสักครู่นี้นะ โอเค ของผมก็จะอยู่ในนี้นะครับ โอเค กดที่รูปภาพ จากนั้นกด Open รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้อัปโหลดรูปภาพนะครับ จากนั้นเมื่อเราได้รูปภาพเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยให้เราพิมพ์ prompt เข้าไปนะครับในส่วนตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะใส่ prompt ที่ผมได้เอามาเนี่ยเดี๋ยวใส่ในในในส่วนของรายละเอียดเพิ่มเติมใต้วิดีโอนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเป็นในลักษณะของการกอดกันและก็การมีความสุขยิ้มแย้มแจ่มใสอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเมื่อเราใส่พร้อมตัวนี้แล้วนะครับ ของใครที่จะพิมพ์พิมพ์ไม่ทันเนี่ยหรือว่าจะจะก๊อปจากที่ผมทิ้งไว้ใต้วิดีโอนี้ก็ได้นะครับอ่ะในส่วนของข้างล่างนี้นะครับ เป็นลักษณะของวินาทีนะครับ เราสามารถที่จะเลือกสี่วินะครับแปดวิเนี่ยอาจจะต้องเสียตังค์นิดนึงนะครับอ่ะก็ cancel ไปนะครับ speed ตัวนี้เราก็ไม่ต้องทำอะไรนะอ่ะต่อไปเมื่อเราใส่ prompt อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นคำว่า create สี่ เครดิตนะครับ เราจะในการ create เนี่ยก็จะต้องใช้ สี่ เครดิตนะอ่ะลองกดได้เลยครับโอเค จากนั้นก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ อยู่ที่ในส่วนของอินเทอร์เน็ตของเราด้วยนะครับ ถ้าอินเทอร์เน็ตของเราเร็วก็จะ generate เร็วนะครับตรงนี้เนี่ยทำไมถึงเลือกใช้โปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็เนื่องจากอีกอีกโปรแกรมหนึ่งเนี่ยที่ที่หลายๆคนใช้เนี่ยบางทีเวลาเราดาวน์โหลดอยู่ในส่วนของการ process เนี่ยมันจะติดที่ เก้าสิบเก้า นะครับ ดังนั้นก็ผมก็เลยมาลองใช้ในในส่วนของโปรแกรมตัวนี้นะครับ ก็ถือว่ารอก็ไม่นานนะครับอ่ะตรงนี้เนี่ยเพื่อหลังจากที่เรากด create เสร็จแล้วเนี่ยก็รอสักครู่หนึ่งนะ อาจจะเห็นได้ว่าข้างบนนี้เนี่ยหายไปแล้วนะครับ สี่ เครดิตนะครับ ระหว่างรอเนี่ยก็ข้างบนนี้นะครับก็เป็นภาษาอังกฤษนะครับภาษาจีน นะตรงนี้ก็เป็น อ่า my my creation นะครับหรือว่าการสร้างของของฉันอะไรประมาณนี้นะ ในส่วนของ prompt เนี่ยทุกคนเนี่ยก็สามารถที่จะ ใส่ prompt อย่างอื่นก็ได้นะครับอย่างเช่น เราจะให้ วิ่งหนีกันก็ได้นะครับหันหลังให้กันก็ได้เหมือนกันอยู่ที่ prompt ของเรานะครับโอเคอ่ะตอนนี้กำลังสร้างนะครับ creating เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะได้เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะกด อือหือสวยงามมากนะครับ อือหืออย่างกับแม่ลูก อ่ะตรงนี้นะครับก็ มันจะ อ่า create ให้เราเนี่ยประมาณสี่วินาทีนะแล้วก็ในส่วนตรงนี้เนี่ยเป็นในส่วนของความเร็วนะครับถ้าเราต้องการช้าเนี่ยก็อาจจะ เลือกให้ให้ค่าเนี่ยน้อยลงนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยอาจจะช้าเกินไปเนี่ยบางทีมันอาจจะมีความไม่เนียนอยู่บ้างหรือว่าอาจจะมี error นะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็จะเลือกเป็นหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อที่จะไม่ไม่ช้าไม่เร็วเกินไปนะครับ ถือว่าเนียนเลยนะครับในส่วนของวิดีโอที่ได้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นในส่วนของ การดาวน์โหลดนะครับทุกคนสามารถกดตรงนี้ได้เลยนะครับวิดีโอ นะกดวิดีโอดาวน์โหลดได้เลยวิดีโอเนี่ยก็จะดาวน์โหลดมาเนี่ยก็จะแป๊บเดียวนะครับ ก็ถือว่ารวดเร็วนะครับทันใจ ต่อไปนะครับข้างล่างนี้นะครับเป็นในส่วนของ re-edit นะครับหรือว่าการ ตั้งค่าอีกครั้งหนึ่งนะครับรูปเดิมนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เนี่ยก็จะทำให้รูปภาพ up scale นะครับเป็นการเพิ่มความละเอียดให้กับรูปภาพของเรานะครับแต่ว่า ในการเพิ่มความละเอียดเนี่ยก็จะต้องแลกด้วยสี่เครดิตเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะลองดูนะว่าตรงนี้เนี่ย หลายๆคนจะเห็นว่ามันอาจจะยังไม่ชัดนะครับถ้าต้องการชัดๆเนี่ยก็กด up scale ก็จะต้องใช้สี่เครดิตนะ กด confirm ก็จะต้องรออีกสักครู่หนึ่งนะครับ ในส่วนของรูปเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถไปที่ดาวน์โหลดได้เลยนะ ว่ารูปที่เราดาวน์โหลดแล้วเนี่ยมันก็วิดีโอที่เราดาวน์โหลดเนี่ยแหละมันก็จะไปอยู่ใน ในส่วนของดาวน์โหลดนะครับก็สามารถที่จะเก็บนะครับแล้วก็นำไปใช้งานได้เลยนะครับ อ่ะ ลองดูอีกครั้งนะ อ่า ก็จะดูมีความเป็น เอช ดี มากยิ่งขึ้นนะครับ มีความละเอียดมากยิ่งขึ้นนะ อ่า ถ้า อ่า บางคนเนี่ยต้องการทำหลายๆรูปทำยังไงครับ ก็อาจจะกดที่ Recredit ตรงนี้ก็ได้นะ กด Recredit จากนั้นเราก็ใช้พร้อมเดิมนะครับ แค่เปลี่ยนรูปนะ ก็กด ถังขยะตรงนี้ได้เลยนะครับ กดถังขยะ จากนั้นก็เอารูปภาพใหม่มาได้เลยนะ กดถังขยะ กดรูปภาพใหม่มาได้เลยนะครับ อ่ะ ก็จะได้ อ่ะ ตอนนี้ก็เครดิตของเราเนี่ยก็เหลือ เจ็ดสิบสอง แล้วนะครับ ก็คือเราได้ทำการ อ่า สองครั้งนะครับ ก็คือเท่ากับ แปด เครดิตนั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่า อ่า ในส่วนของที่เราดาวน์โหลดเป็นยังไงบ้าง อ่ะ ก็อยู่ อยู่ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้เลยนะ โอ้โห ถือว่า อ่า มีความเนียนและก็สามารถนำไปใช้งานได้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ